วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมารีวิว MG4 นะครับสำหรับ MG4 จะมีให้เลือกอยู่ 3 รุ่นย่อยครับ 2 ตัวแรกคือตัว Standard ครับ ตัวเริ่มต้นของตัว Standard ราคาจะอยู่ที่ 709,900 บาท และตัวท็อปของตัว Standard ราคาจะอยู่ที่ 809,900 บาท ราคาแตกต่างกันอยู่ที่ 100,000 บาท แน่นอนว่า 2 ตัวนี้ออปชันก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นตัว Top Standard คุณก็จะได้ออปชันที่ครบกว่า แต่ว่าคันนี้ที่ผมจะมารีวิวจะเป็นตัวท็อปสุด จะเป็นตัว Long Range ราคาอยู่ที่ 889,900 บาท ถ้าคุณเปรียบเทียบตัว Long Range แล้วก็ตัว Standard ตัวท็อปสุดเลย ราคาจะแตกต่างกันอยู่ที่ 80,000 บาทนั่นเองครับ แต่จุดหลักๆที่แตกต่างกันนะก็คือในเรื่องของการขับขี่ตัว Long Range จะขับได้ไกลกว่าระยะจะสามารถวิ่งได้ไกลกว่าเมื่อเทียบกับตัว Standard นั่นเอง มันก็จะล้อกับความจุของแบตเตอรี่ ถ้าเป็นตัว Standard ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 49 กิโลวัตต์อาวแต่ถ้าเป็นตัว Long Range อยู่ที่ 64 กิโลวัตต์อาวตัว Standard สามารถวิ่งได้ 423 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ แต่ว่าตัว Long Range ตัวนี้สามารถวิ่งได้ 540 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ก็จะแตกต่างกันอยู่พอควร แต่มันจะอยู่ในมาตรฐาน NEDC ถ้าเราพูดกันตามตรงก็อาจจะไม่ได้เป๊ะถึงขนาดนั้น ทาง MG เขาประกาศมาแล้วนะ MG ประเทศไทยเลยว่าเขารับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน แปลว่าถ้าแบตเตอรี่คุณมีปัญหาคุณสามารถเข้าไปเคลมได้ แต่ก็ต้องดูเงื่อนไขต่างๆกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อ แต่แน่นอนว่าเราก็จะมารีวิวคันนี้กันก่อนตัว MG4 คันนี้ว่าเป็นอย่างไร และคุ้มค่ากับการใช้งานหรือไม่ครับไป
ถ้าเราพูดถึงการขับขี่ของตัว MG4 คันนี้คืออย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงคือผมรู้สึกประทับใจมากเลยนะกับการขับขี่ของคันนี้นะคือไม่ว่าจะเป็นการขับอยู่ในเมืองขับแบบใช้ความเร็วต่ำหรือว่าความเร็วสูงอ่ะผมว่าการตอบสนองของมันอ่ะถือว่าใช้ได้และขับได้ดีทีเดียวเลยก็เพราะว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ด้วยเราเลยไม่ต้องมานั่งรอรอบนะครับแต่ในขณะเดียวกันน่ะมันไม่ได้แปลว่ารถยนต์ไฟฟ้า 100% จะเป็นแบบนี้ทุกคันเสมอไป มันต้องดูในเรื่องของความแรงด้วยนะครับและดูจังหวะหรือว่าความเนียนของการเร่งของมันด้วยบางคันน่ะแรงจริงครับแต่พอเวลาเราคลิกดาวหรือว่าเราเหยียบแป้นคันเร่งเลยอ่ะจากความเร็วต่ำไปความเร็วสูงอ่ะ มันจะแบบหลังติดเบาะจังหวะมันจะไม่เนียนบางทีมันแรงเกินไปเวลามันพุ่งหนักเกินไปหลังก็จะติดเบาะแล้วมันจะทำให้แบบมีอาการที่แบบ มึนๆอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเลยที่จะรู้สึกแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะคนที่แบบอาจจะมีอาการเมารถง่ายนะฮะ แต่สำหรับคันนี้ผมว่าน้ำหนักอะหรือว่าความแรงของมันอะมันกำลังลงตัวได้ดี มันกำลังแรงได้ดีทีเดียวเลย เอาง่ายๆครับ ผมขับอยู่เนี่ย ผมใช้ความเร็วเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนขับอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในช่วงแบบรถติดก็แน่นอนว่าความเร็วก็ลดลงพอควรเลย ผมรู้สึกว่าจังหวะมันอะมันไม่ได้แบบชะงึกชะงัก หรือว่าแบบตัวเราจะแบบดึงไปดึงมาแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยผมอยู่ 45อ่ะเร่งนะครับ แต่คันเร่งนิดนึงมันก็มาละนะครับ มาได้เร็วทันใจและมัน smooth ถึงแม้มันจะเป็นทรงแบบสไตล์สปอร์ตสปอร์ตก็ตามนะ อันเนี้ยรู้สึกประทับใจ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราจะต้องการทำความเร็วและเราแบบ kick down ไปเลยอะอย่าง 1 2 3 อย่างเงี้ย เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน smooth อยู่นะ แน่นอนว่ามันมีหลังติดเบาะอยู่บ้างนะครับ มันมีอาการพุ่งอยู่บ้าง แต่ว่ามันค่อนข้างเบา อันเนี้ยถือว่าใช้ได้ นี่ผมขับอยู่ในโหมด Eco ด้วยนะ ถ้าเป็น normal มันก็จะเนียนกว่านี้เยอะเลย หรือในขณะเดียวกันถ้าเราแบบเฮ้ยฉันแบบต้องการไปทางตรงแบบหนักๆเลย เร็วๆเลย และต้องการให้แบบสนุกมากกว่านี้ เราก็เลือกโหมดสปอร์ตได้นะครับ แต่แน่นอนการที่เราเลือกโหมด normal หรือว่าแน่นอนไปสปอร์ตอ่ะ มันก็จะกินพลังงานแบตเตอรี่ของเราเยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตก็เป็นเรื่องปกติ feel เหมือนน้ำมันเลย เผื่อท่านใดอาจจะไม่คุ้นเคย ยิ่งเหยียบหนักจังหวะยิ่งแบบไม่ได้เนียนไม่ได้ smooth มากนักการขับขี่ของเราอะไรแบบนี้ครับ ความเร็วแบบดิ่งขึ้นดิ่งลงอยู่อะไรแบบนี้ตลอดเวลาเป็นช่วงๆต่อเนื่อง แน่นอนว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์ของเรานะครับ มันก็จะกินหนักขึ้น อันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลย แต่การที่เราจะปรับโหมดการขับขี่มันต้องเข้าสู่หน้าจอตรงนี้นะฮะ คือผมอะส่วนตัวไม่ค่อยชอบ เพราะว่าสมมติเวลาเราอยากจะปรับนู่นปรับนี่มันไม่ค่อยสะดวกโดยเฉพาะถ้าเป็นคนขับหรือว่าขับคนเดียวแบบนี้ เวลาเราจะปรับทีหนึ่งอะเราก็แบบอันนี้คือผมอะรู้ตัวไง ผมก็เลยเซตหน้าจอนี้ไว้เลย แบบผมเข้าหน้าจอนี้ไว้เลยแล้วค่อยออกนะครับ ออกเดินทาง แต่สมมุติถ้าเราไม่ได้เซตหน้าจอนี้ไว้ หรือเราแบบเราอยากจะเข้า setting อื่น option อื่น ปรับอุณหภูมิอะไรแบบนี้เป็นต้นอ่ะ และเราอ่ะจะต้องมานั่งเซตตรงนี้อีกทีอ่ะมานั่งเข้านู่นเข้านี่เข้านั่นอ่ะ แรกๆอ่ะเราไม่ชินแน่นอน เราอาจจะแบบมีหลุดบ้าง กดปุ่มไม่โดนบ้าง หาบ้าง เสียเวลาบ้าง งงบ้าง แต่พอใช้ไปสักพักแล้วอ่ะ มันก็จะชินอ่ะ เพราะว่าเราคุ้นเคยกับมันมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับผมแล้วถึงแม้เราจะชินหรือว่าไม่ชินอ่ะ จริงๆ ถ้ามันมี option โหมดการขับขี่ออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะ ผมว่ามันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะ นอกจากโหมดการขับขี่แล้วก็มีการคืนพลังงานนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า KERS นะครับ ตรงหน้าจอก็จะเขียนอยู่ครับ อยู่ข้างล่างขวามือนะครับ มันจะเป็นลูกวงกลมเล็กๆนะครับ มันก็จะมีเลเวล 1 2 3 อันนี้ก็คือการ regenerate พลังงาน ถ้า 3 อ่ะ โอ้โห หน่วงมันดึงอยู่พอควรเลย ถ้าเอาเลเวลที่ผมรู้สึกว่ามันคืนพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ได้บ้าง แต่การขับขี่ของเราอ่ะมันไม่ได้กระทบหรือว่าจังหวะมันไม่ได้เพี้ยนถึงขนาดนั้นอ่ะ ผมว่าอยู่กลางนะครับ หรือว่าเลเวล2ก็กำลังดี แต่ถ้าเราแบบไม่ต้องการมาเลยเอาจริงๆอ่ะก็เลเวล1นะครับ อันนี้ก็จะดีสุดนะครับ มันก็จะได้ feeling การขับขี่ หรือว่าประสิทธิภาพได้มากที่สุด ขอย้ำว่า feeling สำหรับผมนะ จากที่ได้ลองตัว Standard ด้วยอ่ะมันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ Long Range ผมรู้สึกประทับใจนะ นอกจากในเรื่องของระยะแล้วผมว่าการขับขี่ก็สนุกเหมือนกันเดี๋ยวผมลองเร่งดู นี่คืออยู่ในโหมด normal นะครับ 1 2 3 ไปเบรกก่อน มันโผล่ออกมาเฉยเลยไป จังหวะนะครับแต่ว่าถ้าคุณสังเกตตอนเร่งนะครับ มันไม่ได้พุ่งแรงเกินไป และเราสามารถเบรกได้แบบสบายๆ และเบรกก็ค่อนข้างดีนะครับ เราไม่ต้องเหยียบลึก ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 40% อันนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงต่างๆด้วยละกันนะฮะ ในขณะเดียวกัน เพราะว่ารถก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่การเก็บเสียงอ่ะเอาตามตรงนะ เก็บเสียงได้ดีพอควร แต่ว่าเสียงจากรถรอบๆอ่ะอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกอะไรแบบเนี้ยเสียงจะเข้าอย่างเช่นอันเนี้ยเดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์ผ่าน เนี่ยอันเนี้ยได้ยินเสียงชัดแจ๋วเลยนะ ขับผ่านปึ้งได้ยินแบบก็พอควรนะครับแต่เสียงลมหรือว่าเสียงจากพื้นถนนอะไรแบบเนี้ยผมว่าภาพโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ standard ไปดี มีแค่เรื่องเสียงแบบนั่นแหละมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกหรือว่ารถ รอบๆของเราก็มีเสียงเข้าอยู่บ้าง แน่นอนถ้าเราขับอยู่ในความเร็วสูงลมก็จะเข้าเสียงลมนะประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เดี๋ยวลองเร่งกันดูเพิ่มเติมเนี่ยครับ smooth มากครับแต่นี่ผมไม่ได้ kick down นะผมแตะคันเร่งอ่ะหรือว่าแป้นคันเร่งอ่ะประมาณแบบ 20% เอง มันก็เอาอยู่แบบสบายๆละเนี่ย อันนี้แตะขึ้นมาประมาณ 40% ไม่ได้เหยียบสุด ไม่ได้เหยียบสุดเลยและดูความแรงของมันสิ มันถือว่าโอเคเลยนะ มันไม่จำเป็นจะต้อง kick down เลยถ้าพูดตามตรงอะแต่แค่เผื่อท่านใดที่แบบอยากจะ kick down อะนะแน่นอนว่าถ้า kick down อะมันก็พุ่งพอควรเลยไม่ค่อยแนะนำเนี่ยโอ้โหพุ่งเลยนะฮะแต่ถ้าเราเน้นใช้งานปกติชีวิตประจำวันน่ะมันไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นครับแต่คันเร่ง 20% 30% พอแรงพอควรเอาอยู่ละจริงๆไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ normal เลยนะ เราใช้ eco ก็ได้ครับมันอาจจะมีอื่นๆเป็นแบบช่วงๆอะของมันอะ feel ของมันเวลาเราเร่งอะแต่ถ้าพูดถึงความแรงอะหรือว่าความเนียนความ smooth อะมันยังมีอยู่พอควรเลยมันก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดมากยิ่งขึ้นแต่แน่นอนถ้าเรารู้ว่าเราอะเหยียบเยอะๆหรือว่าเราแตะคันเร่งบ่อยๆเราไม่ต้องใช้ Eco ก็ได้นะครับใช้ normal ค่าเท่ากันนะครับ Eco คือมันจะเหมาะกับแบบ ความเร็วแบบต่ำๆต่อเนื่องเราไม่ได้เหยียบแป้นคันเร่งหรือว่าเราแบบเรารถติดก็ใช้ Eco นะฮะอันนั้นจะจบเลยแต่อีกปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้รถคันนี้ขับสนุกก็คือพวงมาลัย handling การควบคุมน้ำหนักผมถือว่าลงตัวได้ดีมากๆเลยนะควบคู่กับช่วงล่างของคันนี้ตัว MG4 คันนี้ ผมว่าภาพโดยรวมเฮ้ยเป็นรถที่ขับดีนะ handling ปึ๊บปึ๊บซิกแซกซ้ายขวาได้รู้สึกว่ามันลงมือได้ดีและน้ำหนักไม่ได้หนักเกินไปหรือว่าเบาเกินไป ช่วงล่างปกติถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเอาง่ายๆครับรถยนต์จากฝั่งประเทศจีนอ่ะผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะอันนี้คือแบบส่วนตัวล้วนๆเลยนะช่วงล่างอ่ะมันจะไม่ได้ firm ถึงขนาดนั้นมันจะมีแค่บางคันอ่ะจากฝั่งประเทศจีนหรือว่าแบรนด์จากฝั่งประเทศจีนอ่ะที่รู้สึกว่า มัน firm เปอร์เซ็นต์มันน้อยแต่คันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นที่ผมรู้สึกว่าช่วงล่างอ่ะมันใช้ได้อยู่พอควรเทียบกับราคาเทียบกับอะไรต่างๆนะผมว่าเอ้ยมันก็โอเคนะไม่ได้แย่เลยอันนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าประทับใจเหมือนกันนะครับในเรื่องของการขับขี่ของตัว MG4 คันนี้ส่วนมุมมองหรือว่าทัศนวิสัยการขับขี่ด้านหน้าผมไม่มีปัญหานะรู้สึกว่ามันค่อนข้างกว้างอยู่พอควรแต่จะมีข้อสังเกตก็คือแกปตรงนี้ครับ กระจกมองหลังแล้วก็หน้าจอตรงนี้แกปมันจะไม่ค่อยเยอะมันจะแบบอาจจะใครที่แบบเซนซิทีฟอ่ะมันจะรู้สึกว่าบีบๆนิดนึงแต่ถ้าเรามองกระจกตรงนี้เพื่อไปดูด้านหลังอ่ะบอกเลยว่าเราแทบจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทรงอ่ะมันเป็นแบบสไตล์แบบ cross over อ่ะอันนั้นอ่ะก็บีบพอควรอยู่แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือที่พิงศีรษะเบาะแถว2อ่ะมันจะบังพอควรเลยมันจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่คือมันเห็นรถแหละแต่มันไม่ได้โปร่งมันไม่ได้โล่งนะครับ ถ้าเน้นแค่แบบใช้งานเพียวๆเลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณต้องการแบบสเปซจะได้มองแบบรอบอ่ะหรือว่ากว้างแบบเคลียร์ก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสักเท่าไหร่เอากันตามตรงไปเลย
อันนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้งานจุดต่างๆของตัว MG4 นะ ถ้าพูดถึงพื้นที่โดยรวมอ่ะ คือมันจะมีแบบ space และพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ มันจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างโปร่งและเป็นสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลหน่อย ถ้าคุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้ผมก็จริงๆก็ใช้งานจริงเลยนะ ก็คือช่องเก็บของตรงเนี้ย มันจะมีของผมก็ใส่ได้เยอะอยู่พอสมควรนะ อันนี้คืออุปกรณ์กล้องแว่นน้ำนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือวางได้เยอะอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าจุดหลักๆก็คือวางได้แค่อยู่ตรงนี้จุดเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ ตรงนี้เลย ถ้าเป็นข้างบนจะวางไม่ค่อยได้ จริงๆ ตรงเนี้ยสามารถวางได้ไหมก็วางได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแท่น wireless charger ของเรานะครับ หรือว่าที่เป็นชาร์จโทรศัพท์นั่นเอง มันก็มีจุดดีแล้วก็ข้อสังเกตละกันที่แตกต่างกันออกไป ก็คือว่าแท่นอ่ะมันค่อนข้างใหญ่ เราสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้โดยที่ไม่ต้องแบบให้มันลงล็อกอะเราสามารถวางได้ แล้วมันอาจจะ move เล็กๆ น้อยๆ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรใดๆเลย แต่ข้อสังเกตก็คือว่ามันเป็นแป้นจ่ายไฟอ่ะ คือบางทีเราอาจจะ sensitive เราอาจจะไม่อยากจะวางของก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยปลอดภัย อันนี้คือแค่เป็นข้อสังเกตนะ ไม่ได้แปลว่ามันไม่ปลอดภัยนะ อันนี้ขอย้ำไว้ก่อนนะครับ บางทีเราก็อาจจะไม่อยากจะวาง เพราะว่ามันก็ มีไฟอยู่ข้างใต้เนาะเพราะว่าเป็น wireless charger อยู่นั่นเองนะครับพูดถึง wireless charger แล้วผมก็ลองใช้ชาร์จเหมือนกันนะครับโทรศัพท์ของผมนะผมชาร์จไปราวๆครึ่งชั่วโมงนะครับจาก 56% ก็ขึ้นมา 66% ก็เพิ่มมา 10% เลยถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าโทรศัพท์ของผมอะแบตเตอรี่มันเสื่อมแต่ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์หรือว่าจากประสบการณ์ที่ผมลองใช้แล้วว่าแป้นชาร์จ wireless ของตัว MG4 นี้ถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าเราแบบอยากจะได้เร็วกว่านั้นเราก็ใช้ USB Type C หรือว่า Type A ก็ได้นะครับก็อยู่ข้างใต้ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันจะมีอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็สามารถใช้ได้นะฮะนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแผงประตูด้านข้างอ่ะโดยเฉพาะตรงที่วางแขนอ่ะมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะและสมมติถ้าเราแบบต้องการวางของตรงช่องอ่ะ ตรงที่แบบกดกระจกลงอะครับตรงนั้นจะไม่มีให้นะเราจะต้องวางของอยู่ข้างใต้ก็คือช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำหรืออะไรแบบนั้นแทนนะครับถ้าเราชินอะเราอาจจะแบบชอบใส่เหรียญหรือว่าวางโทรศัพท์แบบอย่างเช่นตรงเนี้ย เป็นต้นนะ บางทีเราอาจจะแบบอยากวางโทรศัพท์ตรงเนี้ยอะไรเงี้ยเราจะไม่สามารถวางได้นะเราจะต้องวางจากข้างล่างตรงนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าคุณดูหน้าจอตรงนี้อันนี้จะเป็นในเรื่องของกล้อง 360 องศาให้ดูภาพกล้องของเขานะครับแต่ภาพก็ถ้าเน้นการใช้งานมันก็โอเคแหละแต่ว่าถ้าพูดถึงคุณภาพอ่ะมันอาจจะไม่ได้ปังถึงขนาดนั้นอันนี้คือเราทัชจากตรงนี้ได้แต่ฝั่งนี้มันไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนี่คือแค่เป็นภาพจำลองไว้เฉยๆนะครับ ออปชันก็ถือว่าครบแต่ภาพอาจจะไม่ได้ละเอียดถึงขนาดนั้นแต่ผมว่าก็ถือว่าโอเคครับถ้าคุณเปรียบเทียบกับคลาสกับราคาแล้วแต่บางทีถ้าเราพูดถึงอาจจะเป็น bias นิดนึงก็คือถ้าเราพูดถึงจากฝั่งประเทศจีนอ่ะเราจะคิดว่าเฮ้ยออปชันมันปังโอเคมันปังจริงอ่ะแต่ว่าคุณภาพมันก็จะปังตามไปด้วยอันนี้ก็อยู่ที่ว่ารุ่นรถยนต์ที่เราเลือกด้วยว่าเป็นแบบไหนนั่นเองส่วนเบาะแถวที่2ที่ผมลองนั่งนะผมก็รู้สึกว่ามันโอเคนะมันไม่ได้ชันนั่งสบายอยู่มันไม่ได้เบียดนะแต่ว่า leg room ก็ถือว่าโอเคแต่ว่า head room อ่ะมันจะแบบชิดๆนิดนึงนะครับมันจะรู้สึกว่าแบบติดๆนิดนึงแต่ว่าผมสูง170เซนติเมตรนะครับใครที่สูงกว่าก็อาจจะรู้สึกมากกว่าผมใครที่อาจจะไม่ได้สูงเท่าก็อาจจะชิลๆสบายๆอันนี้ก็ต้องมาลองกันเองด้วยนะครับเพราะว่า feeling ของแต่ละคนในจุดเนี้ยมันจะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าที่วางแขนตรงกลางเบาะแถว2ไม่มีให้นะครับในตัว MG4 คันนี้แต่ถ้าดูแบบจุดต่อจุดแล้วผมว่าภาพรวมคันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ
หลังจากที่ได้รีวิวนะครับ MG4 คันนี้นะตัว Long Range นะครับ ถ้าเรามาสรุปกันนะในมุมมองส่วนตัวของผมอะคันนี้ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยนะ เป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งเลย มันมีหลายปัจจัยอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคา ที่ถามว่าดีไหมถ้าถามผมเลยนะถ้ารวมออปชั่นประสิทธิภาพการขับขี่ต่างๆการใช้งานต่างๆอ่ะผมถือว่ามันโอเคเลยนะราคานี่ถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าสูงเกินไปนะครับอันนี้ควบคู่กับทรงและการออกแบบของรถคันนี้ด้วยผมว่าทั้งหลายทั้งปวงอ่ะรวมถึงประสิทธิภาพการขับขี่ที่ได้ฟีลลิ่งแบบสนุกอ่ะ ขับและรู้สึกว่าแบบมันอะดรีนาลินมันแบบมันไหลอ่ะมันได้ feeling ประมาณนั้นอ่ะภาพโดยรวมก็คุ้มค่าอยู่นะครับในแง่ของราคาตัวนี้แต่มันก็มีข้อสังเกตอยู่เหมือนกันเนื่องจากมันเป็นกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าอันนี้อาจจะไม่ได้อยากจะเจาะจงรถยนต์ไฟฟ้าแบบจังๆอ่ะโดยเฉพาะช่วงปลายปีแบบนี้ครับคือมันจะแข่งขันในเรื่องของราคาเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าเจ้าอื่นอ่ะก็ต้องยอมรับด้วยว่าก็แข่งขันกันดุเดือดเหมือนกันก็จะลดราคาจัดโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆแบบเอาเป็นว่าค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรถ้าพูดถึงในกลุ่มหรือว่าประวัติศาสตร์รถยนต์ตลาดในประเทศไทยอ่ะเผลอๆนะแทบจะไม่มีแบบนี้มาก่อนเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ในกลุ่มตลาดรถยนต์นะครับลดกันเยอะอยู่พอสมควรโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า 100% อันนี้อาจจะต้องสมมติถ้าเราสนใจจริงๆอยากจะได้ดีลที่แบบคุ้มค่าที่สุดดีที่สุดอันนี้ลองสอบถามทางเซลล์ทางโชว์รูมเอาตามตรงก็หลากหลายที่ไปเลยนะครับเหมือนที่เราคุยกับรถยนต์สันดาปล้วนๆปกติทั่วไปหรือว่าแบรนด์จากฝั่งญี่ปุ่นก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเดียวกันแหละแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นจากฝั่งจีนมันอาจจะได้โปรอะไรที่หนักกว่านั้นนะครับแต่ที่ผมบอกว่าผมไม่ได้อาจจะเจาะหรือว่าแบบแค่พูดถึงกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆจังๆอ่ะก็เพราะว่าตอนนี้ฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับแบรนด์ญี่ปุ่นอ่ะหรือว่าแบรนด์จากประเทศไหนก็ตามนะครับอเมริกาเกาหลีใต้ยุโรปเป็นต้นนะครับก็มีการเริ่มนะครับลดราคาอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเปรียบเทียบ damage แล้วอ่ะหรือว่าเปรียบเทียบความห่างของราคาที่เขาลดอ่ะแน่นอนว่าฝั่งจีนอ่ะก็ลดเยอะกว่าอ่ะสมมตินะฝั่งจีนลดเป็นแสนฝั่งญี่ปุ่นหรือฝั่งอเมริกายุโรปอะไรก็ว่ากันไปอาจจะลดแบบ 20,000 30,000 อันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าแกปเวลาเขาลดครั้งหนึ่งอ่ะมันห่างอยู่พอควรนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ค่ายด้วยทั้งหมดที่พูดมานี่คือเป็นแบบข้อสังเกตอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับเผื่อท่านใดอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับตลาดรถยนต์ในประเทศไทยในช่วงเวลานี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติถ้าเรากำลังหารถใช้งานเป็นรถคันแรกของเราอะถามว่ารถไฟฟ้าโอเคไหมผมว่ามันก็โอเคแต่มันก็มีข้อสังเกตหลายข้อเหมือนกันถ้าเป็นมุมมองส่วนตัวของผมอะผมยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็นรถคันแรกเพราะว่ามันมีปัจจัยต่างๆอย่างเช่นเรื่องการชาร์จมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอกคือสมมติถ้าเราใช้อยู่ที่บ้านอะเราก็ชาร์จปึ้งไปทำงานกลับมาชาร์จอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนถึงขนาดนั้น แต่ในเรื่องของสมมติถ้าเราไปสถานที่ไกลๆไปต่างจังหวัดอาจจะไม่คุ้นเคยเส้นทางสถานที่ต่างๆ หรือว่าตู้ชาร์จ เพราะว่ามันจะต้องใช้แอปพลิเคชันค่อนข้างเยอะ ถ้าเราไม่ได้มีตู้ชาร์จที่เราชอบอยู่แล้ว หรือว่าบริษัทที่เขารองรับเรื่องการชาร์จอยู่แล้วเราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจอตู้ชาร์จแบรนด์ไหน feel เหมือนปั๊มน้ำมันแต่ว่าปั๊มน้ำมันมันไม่ต้องโหลดแอปเนี่ยเราเข้าไปแล้วเราก็เติมแล้วก็ออกได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นตู้ชาร์จเราจะต้องมีแอปของเขาโดยเฉพาะ เพราะบางทีเราก็ต้องผูกบัตรเครดิตสแกนจ่ายกันก่อนนะครับ ว่ากันไปหลังจากที่เราชาร์จเสร็จนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ในแง่อันนี้ แต่ถ้าเราคิดว่ามันท้าทายดี เรารู้สึกว่าเอ้ย ไม่มีปัญหาจัดไป ผมไม่ได้รู้สึกติดขัดกับเรื่องนี้ก็ว่ากันไปเลย แต่ก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เดินทางบ่อยๆ ไปที่ไหนไกลๆ แล้วเราต้องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของเราแน่นอนอะคิวจะค่อนข้างนานนะครับ อันนี้อาจจะต้องวางแผนอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ 2 ปีได้แล้วมั้งครับ จนถึงวันนี้ก็คือช่วงแบบปีใหม่เป็นต้น หรือว่า ช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ยครับ คนก็จะเดินทางกลับบ้าน เดินทางไปต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะ แล้วก็จากที่ได้เห็นมาครับ ตู้ชาร์จก็ค่อนข้างเต็มอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็ต้องรอคิวนานอยู่พอควรเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือตู้บางตู้นะครับ อาจจะมีปัญหาอาจจะ เชื่อมต่อไม่ได้ จึงเราไม่สามารถดึงที่ชาร์จมาเสียบได้ หรือว่าตู้นั้นมันมีปัญหาไปเลย แต่นี่ก็เป็นข้อสังเกตเหมือนกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมแบบไม่ได้เน้นทางนั้นอยู่แล้วนะฮะ คือแบบใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในเมือง และถ้าไปต่างจังหวัดก็อาจจะนั่งรถสาธารณะรถโดยสารต่างๆ ก็จบไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ผมแค่พูดถึงภาพรวมกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้า 100% อาจจะไม่ใช่แค่ MG4 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงไม่ใช่รถคันแรกของเราอะผมว่าคันนี้เป็นรถที่น่าสนใจเลยนะ เพราะว่าการขับขี่มันสนุกการใช้งานมันแบบมันเท่มันทำให้เอาจริงๆนะ มันรู้สึกแบบได้ feel วัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว MG4 นี้แล้วก็ feeling แบบราคามันก็ไม่ได้รู้สึกว่าสูงเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งหลาย ๆ อย่างที่เราได้มากับคันนี้นั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามใด ๆ เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันมานะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ